สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้ผมจะมาทดลองใช้แอป Notability ใน iOS นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ iPad ซึ่งสามารถที่จะใช้ Apple Pencil ได้นะครับ ก็อยากจะมาทำคลิปทดลองใช้แอปตัวนี้ให้ดูนะครับ เทียบกับแอป Samsung Note ที่ใช้ใน Samsung Galaxy Tab S6 นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วลองดูแล้วกันว่าแอป Notability นะครับที่ใช้ใน iOS กับ Samsung Note ที่ใช้ใน Android หรือใน Tab S6 นี่นะครับ มีความใกล้เคียง มีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวแอป Notability นะครับ ไอคอนเขาจะมีลักษณะเป็นรูปดินสอนะครับ แล้วก็มีปลายยางลบนี่เป็นรูปเหมือนกับเป็นไมโครโฟน ผมเชื่อว่าแอปตัวนี้นะครับออกแบบไอคอนมาตามลักษณะของการใช้งานนะครับ คือสามารถใช้ Apple Pencil จดโน้ตก็ได้ รวมทั้งสามารถใช้อัดเสียงเวลาเราจดโน้ตได้พร้อมๆกันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะมีอยู่ในแอป Samsung Note เช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้าไปที่แอป Notability ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็น Category หรือ Folder คล้ายกับใน Samsung Note นะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของโน้ต สมมติว่าผมอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ หรือ Category YouTube เนี่ยนะครับ ถ้าผมมีสร้างโน้ตไว้ 5 ฉบับนะครับ ด้านนี้ก็จะโชว์โน้ตอยู่ 5 ฉบับนะครับ เมนูด้านบนตรงนี้ก็เป็น Edit นะครับ Edit เนี่ยเอาไว้ในการจัดการโฟลเดอร์นะครับ หรือ Category ที่เราสร้างไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะลบหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หมด ตรงนี้เป็นเรื่องของการแชร์นะครับ เราสามารถจะแชร์โน้ตที่เราจดไว้เนี่ยให้กับอุปกรณ์เครื่องอื่นได้ เครื่องหมายบวกตรงนี้คือ add นะครับ add เป็นสามารถ add เป็น subject ง่ายๆก็คือ add folder นั่นเองครับ add category เหมือนใน Samsung Note นะครับ แล้วก็ divider divider เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หลักๆ คือ add เป็น subject หรือเป็น folder มากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผม add folder ชื่อ YouTube อยู่แล้ว ในการเข้าไปจดโน้ตนะครับ ให้เราไปเลือกที่ไอคอนตัวนี้เป็นรูปเหมือน edit นะครับ พอเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้ว เมนูด้านบนนะครับ ให้ดูทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นการเลือก send note นะครับ เราจะแชร์โน้ตให้ใครบ้าง ผ่านอีเมล ผ่าน Dropbox ผ่าน Google Drive OneDrive นะครับ สามารถปริ้นได้ ผ่าน Web Dev แล้วก็ครับ Other Apps ตรงนี้ผมไม่พูดถึงเยอะแล้วกัน เน้นหลักๆเรื่องของการใช้งานเรื่องการจดโน้ตเป็นหลัก พอเข้ามาในหน้านี้เมนูด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่า undo สมมุติว่าเราจดอะไรตรงนี้ไปนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าทดสอบไป ครับ ตรงนี้คือ undo คือเราต้องการจะลบทดสอบออก ก็กดปุ๊บมันก็จะกลับมาใน สภาพก่อนที่เราจะจดโน้ตนะครับ ก่อนหน้า นะครับ เมนูด้านบนตรงนี้ก็เป็น text นะครับ ใช้การพิมพ์โดยใช้คีย์บอร์ด ตรงนี้เป็นการใช้ปากกาในการจดโน้ต ตรงนี้เป็นในเรื่องของการไฮไลท์นะครับ ตรงนี้ยางลบ ตรงนี้เป็นการ เลือก select ส่วนตรงนี้เป็น โหมดเรียกว่า read only นะครับ ใช้ดูได้อย่างเดียว ไม่สามารถจดหรือพิมพ์อะไรลงไปในโน้ตได้นะครับ ตรงนี้เป็นเมนูของการ บันทึกเสียงขณะที่เราจดโน้ต นะครับ ตรงนี้เป็นการ add เอกสารจากข้างนอกเข้ามา เดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะพูดแล้วก็ทดสอบให้ดูในแต่ละฟังก์ชัน ด้านบนก็จะเป็น ชื่อของโน้ตเราจดนะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ได้ ก็กดอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ชื่อคำว่า YouTube เรียบร้อย เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนชื่อแล้วด้านล่างก็จะบอกวันที่แล้วก็เวลาที่เราจดโน้ตฉบับนี้ นะครับสมมติว่าผมเข้าในโหมดของการ พิมพ์ด้วยคีย์บอร์ดก่อน ก็มาเลือกที่บริเวณโน้ตนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า test ด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายเหมือนกับ checklist checkbox นะครับปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นรูปกลมๆขึ้นมานะครับแล้วก็ test enter ก็จะมี test นะครับ ตรงนี้คือเครื่องหมายแท็บนะครับ นี่เลื่อนแท็บเข้าไปก็ test สมมุติว่า ขึ้นบรรทัดใหม่ปุ๊บนะครับ ก็เอากลับมาในแท็บก่อน แท็บที่อยู่หน้าสุดก็ทำอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นฟอนต์ธนบุรี พิมพ์ภาษาไทย ทดสอบ ครับ ตรงนี้เป็นการปรับเปลี่ยนขนาดของฟอนต์ ครับ ทดสอบก็ขนาดใหญ่ขึ้น นี้เป็นสีนะครับ เลือกสีของดินสอหรือเลือกสีของฟอนต์ ครับ ก็ทดสอบ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนา ตัวเอียง แล้วก็ตัวที่ขีดเส้นใต้ ผมไม่พูดตรงนี้เยอะนะครับ ตรงนี้คือ Favorite Mode เราเลือกได้ 3 แบบคือ A B C คืออะไรเดี๋ยวดูนะครับ สมมติว่าผมเลือก A ให้เป็นฟอนต์ Noteworthy นะครับ เราก็เลือกเป็นตัวหนา เลือกขนาดฟอนต์ 16 เลือกเป็นฟอนต์สีแดง นะครับ ผมเซต A ไว้แบบนี้ สมมติว่าผมมาที่ B B ผมจะเซตไว้เป็น Helvetica New นะครับ ขนาดฟอนต์ 12 เป็นสีดำ ก็จด ผมก็พิมพ์ไป ครับ ผมเลือกเป็น A ปุ๊บผมก็อย่างนี้เลยนะครับมันก็จะปรับให้อัตโนมัติไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกในการใช้งานแต่ละครั้ง ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ กลับมานิดนึงครับต่อ ตรงนี้เป็นเหมือนกับการเลือกชนิดของ bullet นะครับ ตอนนี้ bullet ที่ผมเลือกไว้เป็นแบบ checklist คือเป็นแบบวงกลม ครับผมต้องการเปลี่ยนเป็นแบบไม่มีเลยนี่หายหมดเลยครับผมจดมาตอนแรกมีวงกลมอยู่ข้างหน้าหมดพอผมเลือกเป็น none นี่หายหมดเลยนะครับเลือกเป็น bullet ก็จะขึ้นมาใหม่ทดสอบ นะครับเลือกเป็นตัวเลข number ก็ได้ ทดสอบ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็งั้น ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมีแถบที่บอกจำนวนหน้าที่เราจด นะครับ จะเห็นตรงนี้มันจะมีลูกศรขึ้นกับลง 1 2 เอาไว้ใช้เปลี่ยนหน้า สมมติเราจดไป 10 หน้าก็จะเป็น 1/10 เราก็สามารถใช้ตรงนี้เปลี่ยนได้ แต่แนะนำนะครับ ถ้าให้สะดวกเนี่ยบางทีเปิดมาเนี่ยเราจะไม่เห็นแถบเมื่อกี้ ให้เรามาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตรงเนี้ย เราจะมองเห็นแยกเป็นหน้าต่อหน้านะครับ ก็ทำให้เราสะดวกในการเลือกมากขึ้น สะดวกกว่าการใช้ลูกศรตรงนี้เลื่อน ก็แนะนำนะครับ ทุกครั้งเราอยากจะเปลี่ยนหน้ามาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเราจดอะไรแต่หน้าไว้เลือกได้ง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ โอเค นี่คือในส่วนของการใช้ การพิมพ์โดยใช้คีย์บอร์ด ต่อมาเป็นส่วนของการใช้ปากกา นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนชนิดของปากกาหรือชนิดของสีหรือเส้นเนี่ยนะครับ ก็ เอา Apple Pencil มา กดซ้ำที่รูปปากกานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมจะเลือกปากกาเป็นสีเขียว ก็จดเป็นทดสอบเห็นไหมครับ ทดสอบ ครับ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ ทดสอบ เราสามารถที่จะ add ที่เราหัวปากกานะครับ ชนิดปากกาเส้นสีอะไรเนี่ยไว้เป็นตัว favorite ได้ กดปุ๊บ มันจะเข้ามาอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราเลือกหลาย ๆ แบบ เราก็สามารถจะเลือก shortcut จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่าที่ต้องไปเลือกทีละหน้าเวลาใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ก็คือใช้ปากการะบาย สีเพื่อ เน้นถึงความสำคัญนะครับ ไฮไลท์ก็เหมือนกัน เลือกชนิดได้ เลือก type ของเส้นได้นะครับ เลือกสีได้ นะครับ ยางลบ ยางลบจะมี 2 แบบ มีแบบลบ ทั้งเส้น สมมติว่าผมไฮไลท์ไว้ เส้นหนึ่งนะครับ ผมลบปุ๊บเนี่ย มันจะลบทั้งเส้นออกไปเลย แต่ถ้าเป็น partial มันจะลบอย่างนี้ครับ มันจะลบทีละส่วน เลือกลบทีละส่วนได้ นะครับ ปกติเนี่ยผมใช้ partial เป็นหลัก สะดวกกว่า บางทีเราไม่ได้อยากต้องการจะลบทั้งเส้นนะครับ ก็เช่นเดียวกัน มีแค่นี้เองนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนขนาดของหัวยางลบได้ ตรงนี้คือ select นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะมีอยู่ใน Samsung Tab เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยม นี่ก็จะ move ได้ นะครับ อย่างนี้ ถ้าเป็นเลือกเป็นรูป freehand นะครับ ก็จะเลือกเป็น นี่ได้ก็ move เป็นบางส่วนได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่การใช้งานของ ผู้ใช้เองนะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันของการอัดเสียง ตอนนี้ผมกด Record อยู่นะครับ จะเห็นนะครับว่าตอนผมพูดก็จะมีเสียง จะเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงตามความดังของเสียงที่ผมพูดนะครับ สมมุติว่าผมพูดจบแล้วนะครับ ดูนะ ผมกดหยุด ผมสามารถเข้าไปดู ได้นะครับว่า ความยาวของเสียงอัดไว้เท่าไหร่นะครับเนี่ยก็สามารถสกอร์ ตรงนี้ได้เลย สามารถจะเปิดฟังได้ตรงนี้นะครับ สามารถจะเร่ง speed ได้ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการ edit นะครับ เราสามารถที่ จะตัดเสียงเอาส่วนที่เราต้องการได้นะครับแค่นี้เอง สมมติเราต้องการจะลบ นะครับ ก็ select แล้วก็ delete ไปเลย แค่นั้นเอง เราสามารถอัดเสียงขณะที่เราจดโน้ตได้นะครับ นี่ลองดู นะครับ ทดสอบ เห็นไหมครับ ซึ่งต้องบอกว่าแอป Samsung Note ก็เพิ่งอัปเดตฟังก์ชันนี้มาใน Samsung Note เวอร์ชัน4 นะครับ เวอร์ชัน3 นี่จะทำไม่ได้ เพราะนั้นหมายความว่าใน Samsung Note ก็ใช้งานได้เหมือนกับในแอป Notability นะครับ เหมือนกันทุกประการ โอเคนะครับ นี่ในส่วนของการอัดเสียงขณะที่เราจดโน้ต อันนี้ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการ add media นะครับ อาจจะเป็น photo จากตัว library อาจจะเป็นตัว จากกล้องถ่ายรูปนะครับ จากตัวเอกสาร จาก GIF นะครับ เป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวจาก web clip แล้วก็ นะครับ sticky ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ให้ดู ผมจะเน้นในเรื่องของ Photo Library แล้วกัน นะครับ สมมติว่าผมจะ add Photo Library ผมเลือกรูปนี้นะครับ add เป็นรูปแมว ครับ ผู้ชมมักจะถามมาว่าเวลาเรา add รูปมาในแอปนะครับ อย่างเช่น Samsung Note หรือ แอป Notability เนี่ยเราสามารถที่จะเขียน โน้ตลงบนรูปได้ไหม ลองดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสี ทดสอบนี่นะครับ ได้ แมว เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเขียน โน้ตลงบนรูปที่เรา add ลงมาได้เลยนะครับ แอป Samsung Note ก็เพิ่งจะอัปเดตฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาผมจะ add นะครับ Sticky Sticky ก็จะเหมือนกับเป็น Post-it ที่แปะลงบนโน้ต สมมุตินะครับผมเขียนโน้ตลงบน sticky ที่ผมจดไว้นะ ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ทดสอบนะครับ เราจดบน sticky เนี่ย ความพิเศษของมันคือ เราสามารถจะเลื่อน sticky นี่ครับไปไว้ตรงไหนก็ได้ นะครับ บางทีเราจดโน้ตเนี่ยเราอยากจะแปะเหมือนจะเน้นความสำคัญของข้อความบริเวณนี้นะครับ เราก็ใช้ sticky ก็จดโน้ตลงไป sticky เราสามารถจะเลื่อนไปแปะตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของในแอป Notability นะครับ ซึ่งในแอป Samsung Note เนี่ยไม่มี ครับ ตรงนี้ผมชอบนะในส่วนของ Notability นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ คราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Option นะครับ Option เราก็จะแบ่ง เป็น Paper Paper คือการเปลี่ยนสีของ Background นะครับ View ก็จะเป็นเรื่องของการดูแบบ seamless คือเราจดโน้ตเนี่ยมันจะไม่มีเส้นแบ่ง เป็นหน้าต่อหน้า อย่างที่ผมเคยพูดตอนที่ใช้แอป Samsung Note นะครับหรือจะแบ่งเป็น Single Page ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ผมมักจะใช้เป็น seamless มากกว่า ต่อมาเป็น info info ก็จะบอกข้อมูลของโน้ตที่เราจดนะครับ ว่ามีคำกี่คำ จดเวลาเท่าไหร่ มีการ modify ตอนไหนนะครับแค่นั้นเอง Help ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าใช้ในการดูจำนวนหน้าเราจดทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถจะเลือกอย่างนี้ได้เลย แนะนำให้ใช้นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานแอป Notability ใน iOS หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วลองดูแล้วกันนะครับว่าแอปตัวนี้กับแอป Samsung Note เนี่ยมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่โดยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า คล้ายคลึงกันนะครับ ในแอป Samsung Note ก็จะมี ฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรที่อำนวยความสะดวกนะครับที่ไม่มีใน Notability แต่ในขณะที่ในแอป Notability ก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่ในแอป Samsung Note ไม่มีนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานตรงนี้ผมคิดว่าจะใช้ iPad หรือใช้ Tab S6 แล้วแต่นะครับ ต้องดูว่าการใช้งานเราใช้ใน สภาพแวดล้อมอย่างไง สมมุติว่าเพื่อนเราใช้ iPad ทั้งห้อง อาจารย์เราใช้ iPad เนี่ย ผมแนะนำว่าเราใช้ iPad ดีกว่า ผมเชื่อว่าเขาอาจจะแชร์ไฟล์ใช้ แอปใน iPad นะครับ พวกโน้ตพวกเพจเนี่ยในการ edit เอกสารนะครับ ซึ่งเวลาเขาแชร์มาเนี่ย ถ้าเราใช้ Samsung Galaxy Tab S6 เนี่ย เราจะเปิดไฟล์พวกนี้ไม่ได้ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วลองดูแล้วกันนะครับว่า ระหว่างแอป Notability กับ Samsung Note เป็นยังไงบ้างนะครับ หากมีคอมเมนต์มีคำถามโพสต์ไว้ใต้คลิปได้ ยังไงฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ